ถ้าติดขัดปัญหาเรื่องเงินนะให้ดูท่านสวัสดิ์หอรุ่งเรือง ไปดูคลิปเก่าๆของแก แล้วจะรู้ว่าการแก้ปัญหาแม่งง่าย ผมเองเนี่ยวันวันที่ผมประสบปัญหาในชีวิตนะ ผมเนี่ยคุยกับท่านสวัสดิ์ คุณอวสันต์คุย ผมบอกผมเครียดแทบตาย แกสองคนแม่งนั่งหัวเราะฮือ ช่างแม่ง เป็นหนี้ตั้ง เป็นหลายๆพันล้านเป็นหมื่นล้านช่างแม่ง ผมอุ้ยทำไมมันนิ่มอย่างนี้วะไม่มีอะไรเลยเลยแบบ ก็มันไม่กลัว มันไม่ได้ติดกังวลอะไรเลยอ่ะ โห แล้วกูเองแม่งยังไม่ได้อะไรมากมายเลยเสียไปแค่นี้ช่างแม่งแบบเขาพูดอ่ะ เออ ช่างแม่งเออเฮ้ยแม่งเอ้ยฟังแล้วดูดีเว้ยเริ่มดูดีแล้วเว้ย ท่านสวัสดิ์รวยเป็นผมว่ารวยเป็นแสนล้านนะ
เจ้าของเน็ต
ถูกต้อง ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายคอนเซปต์เพราะฉะนั้นผมฟังจากปากท่านผมฟังจากแนวคิดของท่าน อะไรปัญหาโลกนี้แม่งเล็กไปหมดเลย นะอันนี้ก็คือข้อดีนะผมก็อยากแนะนำพี่ๆที่แบบมีปัญหานะทุกข์ใจก็ไปฟังดูเนาะจะได้แบบโอ้แม่งเรื่องเล็ก นะบางคนบอกโหแม่ง แพ้ไปแล้ว โดดแม่งเลย ตายไปกลับมาสู้ไม่ได้นะพี่ผมบอกให้เสียใจแม่ง นอนตื่นขึ้นมาเอาใหม่ ถนัดอะไรลุยไปอย่างนั้นไม่ต้องมีอะไร สู้เข้าไปเดี๋ยวแม่งผ่านเอาที่มึงเก่งจริงๆอ่ะ เนาะสู้ไปนะไม่มีอะไรมากกว่านั้นเลย นะครับ ผมเองได้ดีเพราะฟังผู้ใหญ่นะผมพูดจริงๆผมฟังผู้ใหญ่เยอะ เนาะแล้วก็ผู้ใหญ่แต่ละคนก็ประสบการณ์แบบ ท่วมๆอ่ะนึกออกไหมเขาก็เขี่ยมาให้เราวันละนิดวันละหน่อยจนเออเรา เข้าใจอ่ะนะครับเนาะอยากจะถ่ายทอดเนาะ